สำหรับวันนี้นะครับ บักตูมตามแชนแนลมีข่าวดีๆ มาฝากทุกๆ ท่าน สำหรับบุคคลที่สนใจร่วมงานนะครับ กับทางคุณแม่นกน้อยอุไรพร โดยทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์พลขับนะครับ ให้กับแม่นกน้อย โดยแบ่งเบาภาระนะครับกับน้องเบล ซึ่งปัจจุบันตอนนี้น้องเบลเนี่ยเป็นผู้รับหน้าที่ทั้งแอดมิน ทั้งเลขา แล้วก็เป็นผู้พาแม่เดินทางไปไหนนะครับ ทุกสถานที่ โดยคุณสมบัติของโชเฟอร์นะครับ ไม่เมา ไม่ใส่น้ำหอม ไม่มีเงื่อนไขเยอะ ไม่สูบบุหรี่ แม่นกน้อยเนี่ยมีอาการแพ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลิ่นนะครับ กลิ่นบุหรี่ น้ำหอมนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รักษาความลับคนในองค์กร รักบริษัทนะครับ รักเสียงอีสาน ไม่นำความในออก ไม่นำความนอกเข้ามาสู่นะครับ รักษาความลับของผู้ว่าจ้างนะครับ แล้วก็ไม่มีการไลฟ์สดในกรณีที่ภาพเป็นภาพส่วนตัวส่วนบุคคล ก็คือมีการรักษาสิทธิส่วนบุคคลเป็นอย่างดี มีพื้นที่ส่วนตัวให้แก่กันและกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของการที่จะรับคนเข้ามาปฏิบัติงานอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่ทำหน้าที่เป็นพลขับหรือว่าโชเฟอร์ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทางแม่นกน้อยโดยตรงเลยนะครับ คือจะเป็นทางเพจแม่นกน้อยอุไรพร แฟนเพจช่องจริงนะครับ ไปฟังรายละเอียดที่แม่นกน้อยได้มีการแจ้งคุณสมบัตินี้เลยครับ
กับโชเฟอร์ค่ะลูก ที่แม่นกว่าแม่นกประกาศรับสมัคร สมัครโชเฟอร์ มาขับเปลี่ยนกับนาง อันนี้เว้าเรื่องจริง แต่สิ่งที่คุณสมบัติที่แม่นกต้องการน่ะ คือต้องเป็นน่ะ บ่สูบบุหรี่ บ่เมา บ่เยอะ บ่เอาความในออกไปข้างนอก บ่เอาความนอกเข้ามาข้างใน ฮักแม่นกน้อย และแพ้ทุกกลิ่น แพ้กลิ่นน้ำหอม แพ้กลิ่นบุหรี่ แพ้อิหยังต่างๆ มันก็หายากค่ะที่รัก หายาก โชเฟอร์คือน้องเบลเนี่ย ป่วยยืนปะเนี่ย ป่วยยืน บางเทื่อขับรถไปกินกาแฟหลาย ของเจ้าของ จอดรถฮากข้างทาง จอดรถเข้าคลินิกหาหมอ โอ้ และนางก็เป็นภูมิแพ้ด้วย มาขับให้เด้อ ผู้ใดสิมาขับรถให้แม่นั่ง สิ่งที่เป็นโลกส่วนตัวของแม่ หรือของคุณนี่แหละ แม่จะบ่ก้าวล้ำ บ่ข้ามเส้น ไม่ล้ำเส้นคุณด้วย บ่แม่นว่าข่อยนอนหลับ ก็มาลักถ่ายรูปข่อยไปโพสต์ แม่นอนหลับกับการเดินทาง ก็ไลฟ์สดแอบถ่าย เสียงโกนน้ำลายเหย บ่แม่นเด้ค่ะลูกจ๋า อันนี้บ่แม่น โดยสิทธิส่วนบุคคล โดยมารยาทก็ไม่ควรทำ ขับรถไปข่อยนอนหลับ ไปจอดข้างทาง ไปเอิ้นคนมาเบิ่งว่า นั่นยายนกน้อยนอนอยู่ในรถ ข่อยได้เป็นผู้ขับรถให้ลาว อันนี้ไม่ควร แอบอัดเอาเสียงคุยกันอะไรต่างๆ โอ๊ย บ่ได้ บ่เอา บ่เอา บ่เอาค่ะลูก บ่เอา แม่ก็มีสิทธิส่วนบุคคลของแม่ มีพื้นที่ส่วนบุคคลของดาราของนกน้อยอุไรพร เจ้าก็คือกัน ข่อยก็บ่เฮ็ด ข่อยก็บ่เฮ็ดแบบนั้นกับเจ้า มันเป็นเรื่องมารยาท มันไม่ควร บ่ให้ มันทุเรศ บ่เอา ฉะนั้นน่ะ จั่งหายากแฮงหาโชเฟอร์ อยากได้โชเฟอร์ซึ่งมีวุฒิภาวะ รักนกน้อยอุไรพร รักเสียงอีสาน นกน้อยอุไรพรนี่ เสียงอีสานบ้านตองห้า คือตำราเล่มใหญ่ หม่องดี หม่องบ่ดี อิหยังต่างๆ หม่องหลุมดำ หม่องหลากหลาย บ้านตองห้าปลูกป่าศิลปิน บ่ได้หมายความว่าบ่ให้คนฮู้จักหม่องบ่ดี บ่ต้องมาตรวจสอบเส้นทางยายนกดอก ยายนกก็มีแต่ความโปร่งใส เส้นทางหนี้หลายโพดหนี้ เส้นทางหนี้หลายโพด ระวังยายนกจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ ยายนกบ่ระวัง ยายนกบ่ได้เว้าซับซ้อน บ่ใช้ชีวิตซับซ้อน บ่ตั๋วไผย้านหลงส้นเจ้าของ บ่ตั๋วไผย้านหลงส้นเจ้าของ คันได้เว้าคือเว้าความจริงเท่านั้นค่ะลูกจ๋า คันได้เว้าคือเว้าความจริงเท่านั้น มื้อนี้มา
หากท่านใดมีความสนใจนะครับ ในงานที่ทางแม่นกน้อยได้มีการประกาศ และมีคุณสมบัติตรงตามที่แม่นกน้อยรีเควสต์หรือระบุเอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะทำการติดต่อไปที่แม่นกน้อยนะครับ โดยติดต่อได้ที่ทางแฟนเพจนกน้อยอุไรพร แฟนเพจช่องจริงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถอินบ็อกซ์ไปหาแม่นกน้อยได้โดยตรงเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ บักตูมตามแชนแนล สวัสดีครับ